ครับพี่สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะพี่ อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะพี่มีคลิปวันพุธพฤหัสศุกร์ประมาณ 10 โมงกว่า 11 โมงนะพี่ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วย แล้วมีไลฟ์สดตอนประมาณ 1 ทุ่มวันจันทร์อังคารเสาร์อาทิตย์นะพี่ 1 ทุ่มอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยถ้าพี่สนใจองค์ไหนพี่ add ไลน์มาได้นะครับ 0630800174 หรือ add เฟซมาก็ได้นะพี่ณัฐชัยขวัญทองครับ เราพบองค์แรกเลยดีกว่า องค์นี้เป็นกิ่งกองตะเคียนนะพี่ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติ หรือขอรูปได้นะพี่ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 1,000ครับพี่ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะพี่ เป็นพิมพ์เสียนโล้นนะพี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาตินะอย่าลืมนะพี่มีคลิปตอน 10 โมงกว่าๆ 11 โมง วันพุธพฤหัสศุกร์นะพี่ แล้วก็มีไลฟ์สดประมาณ 1 ทุ่มวันจันทร์อังคารเสาร์อาทิตย์นะพี่ อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ ที่สำคัญพี่ add เฟซมาก็ได้นะครับณัฐชัยขวัญทองหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะพี่ 0630800174 ครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะพี่ องค์นี้ขอ1,000ก่อนพี่ องค์นี้เป็นปู่ทวดปี 08 นะพี่ พี่ดูยาขัดแดงอยู่เลย องค์นี้ก็1,000นะพี่ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะพี่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ องค์นี้เป็นปู่ทวด ปี08หน้าจีนนะพี่ อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ องค์นี้ขอ1,000นะพี่ องค์นี้เป็น ปู่ทวดวัดเอี่ยมเป็น ปี06นะพี่ดูรอยปั๊มดูใบหูท่าน อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะพี่ องค์นี้ก็1,000นะพี่ องค์นี้เป็นพระ ชัยเขาเรียก พระชัยที่ไหนพี่ผมลืมครับ คือถ้าผมลืมผมบอกที่ไม่ถูกคือผมขออภัยด้วยนะพี่ องค์นี้ขอ1,000นะพี่ องค์นี้เป็นพระไพรีพินาศองค์เล็กนะพี่ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ คือพาขึ้นคอสวยเลยนะพี่ ถ้าใส่กรอบทองอะ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ องค์นี้ก็1,000นะครับพี่ องค์นี้เป็น เขี้ยวเสือนะพี่ แต่อาจจะผ่านการใช้สักนิดนะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ รอยจานหายอะพี่ รอยจานอาจจะ จางไปสักนิดนะพี่ แต่คือที่ผมบอกว่าพระทุกชนิดไม่ว่า เนื้ออะไรหรืออะไร คือพี่ดูความเก่าอะพี่ เหมือนใน ของยุคเก่าโบราณเหมือนกันพี่ เหมือนถ้วยเหมือนชามเหมือนอะไร พี่ดูความเก่าอะครับ ถ้าพี่ดูเก่าเป็นก็พี่ดูแท้เป็นนะครับ แค่นี้ก็ขอพันนะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะพี่ ถ้าพี่สนใจตรงไหนพี่ add ไลน์มาได้นะครับ 0630800174 หรือ add เฟซก็ได้นะพี่ณัฐชัยขวัญทอง หรือว่า ณัฐชัยขวัญทองพี่ อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีคลิปตอน 10 โมงกว่าๆประมาณ พุธ พุธพฤหัสศุกร์นะพี่ประมาณ 10 โมงกว่าๆ 11ครับ แล้วมีไลฟ์สดตอน 1 ทุ่มประมาณจันทร์วัน จันทร์อังคารเสาร์อาทิตย์นะพี่ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะพี่ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ